เดี๋ยวกูจะทายเบอร์แบงค์นะ
ครับ
เหตุภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ครับ
อย่าให้มีปัญหาอย่าให้พลาด
ครับ
คัน เฮ้ยเห็นสาธิตอยู่บ่
นั่งอยู่แค่พี่ครับ
ฮะตื่นแล้วบ่
ลุกแล้วลุกแล้ว
บอกแม่งตื่นได้เช้าตื่นแล้วบ่
ไอ้ไอ้จะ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  เอิ้นข่อยมาอย่างเด็กจะเศร้าแล้ว
มีงาน สิใส่เวียกมึง
ผมนอนไม่ยิ้มเลย
สาธิต
ครับ
กูมีเรื่องสิถาม
ครับ
มึงพอสิซื้อเราได้บ่
ซื้อได้ละ
ฮะ
ซื้อได้
ซื้อได้บ่
ซื้อได้
กูว่าสิมึงไปรอซื้อไหม
ครับ
ซื้อได้อยี่แม่นบ่
ได้
เอายังไง
เราลอง
เอายังไงนะ ฮะ
เรา เราที่ท้องกลม
เราซื้อสังคมบ่
ครับ
อ๋อ โบหนาพลาดเด้
มันอาพาด
เอามันได้เด้
ได้
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรามันต้องถือมาให้มันหอดกูได้มันเป็นหลักฐานเด้
ไม่ได้กันแล้วอ่ะมา
ฮะ
ไม่ได้กันนะ
บ่มึงสิ เอามาหอดกูบ่คิดว่ามันกล้วย ฮะ
โอ้ย
หอดจะเป็นบ่
ครับ
เอายังไง
เรา
เดี๋ยวกูจะทายเบอร์แบงค์นะ
ครับ
เหตุภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ครับ
อย่าให้มีปัญหาอย่าให้พลาด
ครับ
คัน ภารกิจนี้สำเร็จกูสิเลื่อนตำแหน่งให้มึง
ครับ
อืม จากสายลับสุดยอดสิเป็นสายลับประการ
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
เป็นแต่ว่าถึงตีนไม่ขาดตัว <laughs> คิดว่าสิซื้อได้บ่
ซื้อได้
ซื้อได้เนาะ
เออ
เอายังแน่ มึงว่ามึงว่ามึงสิสามารถล่อซื้อยังไงแน่
ว่า เรา
เหลาสี
สุรา
เหลาโซดาน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
หมูถั่วดินบ่
กับแยม กับแยม สุดยอดเลย
แม่หมูถั่วดินเนาะ
ครับ
ตกลงมึงเห็นงานแล้วมึงสิพากูกินเหล้านี่ <laughs> เอาเราสีสองกลม
อุ้ยเราที่น้องกู
เออ
มันนิ่มเลย
พ่อบ่
มันมาพอให้
ฮะ
มันมาพอเราที่น้องกู
เอามึงสิมึงสิรอซื้อยังไง
เรา
เออ
สองกลม
เราสองกลม
ครับ
ยังอีก
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
สุรา
โซดา
เออ
มึงเห็นคือเดี๋ยวสิ <laughs> นี่งานนะเนี่ยมันเป็นนานนะเนี่ยกูจะดูที่ว่าแถวนี้จะมีคันฝ่าฝืนกฎหมายไหมมึงต้องทำหน้าที่ให้ดีเข้าใจไหม
โอ้ย บึน
มึงนี่มึงซื้อก็ยังซื้อมากินเนี่ยบอกภาคมึง
บึนบึนบึนนี่แล้วอ่ะ
เออ
บึนนี่แล้ว
เอาเอายังแน่
เราที่ท้องกลม
เราสีสองกลม
สุรา
โซดา
ถาดหนึ่ง
โซดาถาดหนึ่ง
ครับ
เออ
เราในทุริน
ในถั่วดิน
กับแก้ม
กับแก้ม พ่อบ่
บ่พอ
เอาพ่อไปอีกเออเอาไปอีก เอาให้ดีนี่คืองานนะเออไปมึงไปกับไผ
มาไปบุรีรัมย์นะ
ไปผู้เดียว คันถือตีนล่ะจีให้ตั้งในห้องเอื้อนกูบ่
เอาเงินลูกพี่นะเอาลูกพี่นะไปด้วย
ตัวเอาลูกผีไปซอย โอ้ยมึงดิ ช่วยดี นะครับวันนี้จะลองเช็คดูนะครับว่าสาธิตตายต่ำนะครับเขาจะทำภารกิจ นะครับผมจะลองตรวจสอบดูว่าชุมชนแถวนี้นะครับมีร้านไหนเขาจะขายเหล้าให้สาธิตหรือไม่ นะครับรอมาติดตามนะครับ ว่าสาธิตเฮ้ยเดี๋ยวกูเอาเอาไปถ่ายเอกสารก่อนเว้ย
ครับ
อืม อ่าเอาอย่างแน่อย่างนี้นะเอาทวนนี้ทวนนี้ <laughs> มึงมึงฉี่เข้าไปมึงฉี่ไปวางไหนเอาย่างเข้าไปมึงฉี่ไปวางไหนย่างเข้าไปวางไหนเอาเขาซัวซัวกูเป็นแม่ค้านี่เอาย่างเข้ามาปุ๊บมึงจะวางไหน
อืม
เขาจึงสีขายมึงนี่ บอกจีบอกหลายคำอยู่บ่
มอ
วางไหนบอก ซื้อเราแน่บ่
ดูเราเนี่ย
ซื้อเราแน่ โอ้มึงจะบอกวางสีได้บ่วางไหนก่อนนะ
ดูเราเนี่ย
เขาบอกขายช่วงนี้เขาเขานั่น ฝากไปถึงด้วยนะครับ ฝากไปถึง ร้านเหล้านะครับแต่วันนี้ผมจะลองให้สาธิตออกไปทำภารกิจดู มาดูครับมาติดตามนะครับ ว่าสาธิตตายต่ำ จะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่